หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling feel ทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ก็กลับมาต่อกันกับ Knock Knock นะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ย เอ้ย อันนี้ part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ part ที่สี่นะครับ เฮ้ย ทำไมเราเกิด เฮ้ย ก็ว่าทำไมเราโผล่มาไม่มีประตูข้างซ้ายที่เป็นประตูออกนอกบ้าน แล้วไอ้ข้างบนนั่นมันคืออะไรอะ ตัวอะไรวะ เอ้า ไม่ไม่ยอมให้กดด้วยนะ เฮ้ย ใจเย็นดิ อุ้ย อื้อหือ แล้วห้องข้างๆนี่เลย ต่างกันเพียงกำแพงกั้น เฮ้ย แต่ ตะเกียงเราแม่งทะลุกำแพงไปได้แล้วนะเว้ย อ่ะ โอเค เฮ้ย มันมีเส้นอะไรขึ้นด้วย มีเส้น เอ่อ คล้ายๆเส้น เส้นไรฟันหรือเปล่าวะ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ดู เอ่อ สำรวจบ้านก่อนครับ ลงไปชั้นล่าง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอีกทีขึ้น โอเค เฮ้ย ตกใจ อย่าพึ่งนะ ไม่ธรรมดาใช่ไหม อันนี้ อันนี้ไม่มีผีนะ นั่นไง เฮ้ย ไม่ใช่ลงนี่หว่า เฮ้ย มันทำไมมันขึ้นได้ นายเรามาหานายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ได้ยินเสียงประตู ข้างนอกนั้น โอ้โห ลักษณะหน้าตาคล้ายๆ เอ่อ บาโฟเมตนะครับ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละ คนละเกมละ โอเค เลี้ยวขวา เฮ้ย นี่แม่งอ้อมไกลเลยนะเนี่ย อ้อมห้าสิบกว่าห้องได้ครับ มันจะทำอะไรเราวะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเล่นบาส อันนี้เป็นการเดาะบาสระดับย่อมนะครับ ต่อไปจะมีการ เอ่อ ชูตบาสเกิดขึ้น เฮ้ย part ที่แล้วนี่รู้สึกอ่ะ The Guest พวกเขาแค่เอาเรากลับมา เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จ เอ๊ะ part ที่แล้วรู้สึกว่าจะกรีดอัดหูไปกระหน่ำเลยนะครับ ก็ขออภัยสำหรับคนที่ใช้หูฟังแบบสเตอริโอ high definition นี่กรีดแม่งหูทะลุหูแน่นอนครับ ส่วน part นี้นี่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน พยายาม พยายามจะกรีด เอ้ย พยายามจะไม่กรีดนะครับ เวลาเงียบทีไรเนี่ย ฮะ ทุกอย่างเงียบหมดเลย ไม่มีหมาป่ากับนกฮูก มีแต่กบ <laughs> มีแต่เสียงกบ <laughs> เสียงแบบเบลอ โอเค ได้เลยเว้ย เวลาจริงๆตอนนี้ ตี ตี ตีสองแล้วครับ ประตูจะเปิดใช่ไหม The first time ครั้งแรกที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม เอ่อ ผู้เช่าส่วนใหญ่มารวมตัวกันที่ลาน แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น พวกเขาตะโกนแล้วก็กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น โอเค เปิดได้แล้ว จะออก โอเค ออกไปก็เจออีตัวใหญ่ข้างนอกนี่ดิ เชื่อวะ ไม่ไม่ไม่คุ้มเนี่ย เรื่องนี้ไม่คุ้มเลยครับ นั่น เจอไหม ผมไม่รู้ว่าไอ้เส้นเลือดออกตามไรฟันข้างบนนี่มันคืออะไรครับ เส้นสีขาวๆอะ ยังงงๆอยู่ครับ เฮ้ย เหมือนเจอ เหมือนเจอ เหมือนเจอตัวอะไร นั่น ใครอะเออ อ้าว หายเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีเส้นเลยดำๆเอ้ย เก็บแล้วเส้นดำๆมันขึ้นเหรอวะ นั่น มีเยอะเลย <laughs> movement ด่วนครับ movement ด่วน ไอ้เส้นดำๆ ไอ้ขอบขอบจอครับ โอ้ my god โอ้ my god อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าอุ้ย เต็มหน้าเลย เจอบ้านแล้ว เจอบ้านแล้ว ไม่ได้แดกหรอกครับ ไม่ได้แดกครับ จังหวะนี้ มันเข้าไปเล่นซ่อนแอบเลยดิ เฮ้ย กดเข้าตั้งแต่ตรงนี้เลย นั่น โอ้โห ทะลุอีตัวใหญ่มา โอ้ บ้านนี้ซ่อนแอบครับ แล้วก็เลยอีกบ้านหนึ่งก็จบแล้วเหรอ โอ้ my god เป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจเหลือเกิน ห้องด้านซ้ายแม่งไม่มีอะไรเลย เข้ามาแม่งตันเลย <laughs> ไม่มีอะไรจริงเหรอ โห โอ้ my god อยู่บ้านชั้นใต้ดิน พวกมันตามมาจากชีวิตจริง ตอนเวลาฉันหลับ ฉันก็ต้องเริ่มเล่น ไม่มีเวลาแล้ว โอเค ไม่มี ไม่มีเวลาเล่นแล้วก็ ก็ ก็ไม่ต้องเล่นแล้วครับ เปิด โอเค ต้องรีบเปิดห้องก่อนนี่หว่า แม่งรู้สึกว่าผีจะเยอะ เจอครั้งที่แล้วนี่มาสองตัวนี่รู้เรื่องเลยครับหลับตาหลับตา ลืม อย่าไม่ต้องพูดมาก ลืมตา พูดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เลย เอ้ย กดดันตัวเองตลอด โอเค บ้านแบบ มีให้หลบซะเยอะเลยครับ นั่น ใครมาแฟบ รอยเท้า รอยเท้า อุ้ย เฮ้ย เอาเลยเหรอ เฮ้ย จริงอะ You ready need to wake up เติมไม่ต้อง wake up wake ไม่ทันแล้ว ทำไมไฟดับวะ เปิดก่อนนะ โอ้ my god ไฟดับ เฮ้ย ตรงนี้แม่งตันนี่หว่า ไม่มีทางไปต่อเนี่ย หลับตาหลับตา เฮ้ย ตกใจ ตกใจนาฬิกา โอเค เป็นมิตร เป็นมิตร ลงชั้นล่างนะ เฮ้ย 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 ใครร้องไห้ อย่าเพิ่งร้องไห้ดิ ดูจะร้องแทนเอ้ย โอ้โห เจอสองอัน ทำ ดับเบิล เป็นอะไรครับ ไม่ ไม่มีลูกโป่งเล่นเหรอ อยากได้ลูกโป่งเอาซื้อให้ เคบ้านาย ยัง ยังร้องอยู่ป่ะ เอ้ย เงียบเลยเว้ย ยังไม่เงียบ <laughs> ยังร้องอยู่เลย โอ้ my god อย่าเพิ่งร้องดิ เออ รู้แล้ว เฮ้ย ทำไมไฟล่างมันปิดเฉยเลย อย่าปิด The Dream การฝันมันเป็นปัญหา เราจะตายนะ แต่ว่าในป่าเนี่ย They want you ในป่าต้องการให้เรามีชีวิตอยู่ แต่ว่าในฝันเราจะตาย อ้าว ตกลงกูฝันหรือกูอยู่ในป่าหรือกูอะไร เอาหลับตา ไม่เลิกร้องได้แล้ว มันร้องหรือมึงหรือหรือมันหัวเราะวะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เก้าอี้ เก้าอี้งับหัว เก้าอี้ล็อกหัวครับ เฮ้ย เราจะไปไปข้างๆ อุ้ย เกิดข้างหน้าเลย โอ้ my god ลงเลย ตัวอะไรวะ ไม่ต้องร้อง ขอขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตกใจ ตกใจ อุ้ย อุ้ย มึงปิดตรงนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ ชิต ปิด ปิด ปิดไป ปิด ปิดไป เราไม่เดือดร้อน เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับพรบปิดประตู เราพรบเปิดไฟอย่างเดียว ไม่หลับตา อุ้ย มันปิดตรงนี้เอ้ยเอ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห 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 เตียง เตียง ผีเตียง โอ้ my god new enemy new enemy อุ้ยมันมีเสียงลากเตียงด้วย ชิบหายแล้วไงเรา ชิบหายแล้วไงครับ ผีเตียงครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห โอ้โห มายันนี่เลย โอ้โห ช่วย อย่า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 เตียงมึงเข็น มึงไต่บันไดไม่ได้กูรู้ โอ้โห สปอนข้างบนอีก อีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเข็นไปไหนวะ
Can you hear me coming?
เข็นไปไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อย่าเคาะประตูดิ เปิดให้ เปิดให้ โอเคนะ เปิดให้นะ เรามาดี เรามาดี โอเคปะโอเคปะเปิดให้ โอเค อย่าเพิ่ง โอ้โห ลูกตา ลูกตา ลูกตาคืออะไร เป็นหน้าต่างของหัวใจหรือเปล่า โอ้โห เปิดไฟ เอ้ย ขึ้นบน ขึ้นบน My name is nobody อะไรวะ ปลดล็อก achievement เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย nobody จะมาเป็นเตียงเลย โอ้ย มาเป็นเตียงเลย
Was inside.
หยุดร้องได้แล้ว มึงนอนอยู่บนเตียงแบบว่าไม่มีที่ไปใช่ไหมเลยเลยร้องใช่ไหม อย่างนั้นใช่ไหม เตียงมันเข็นไปไหนวะมองไม่เห็นน่ะเอ้ยนั่นมีผีเอ้ย ห้องซ้ายบนครับ ห้องซ้ายบนตอนนี้ครับ มี มีผีนั่งร้องไห้อยู่ เราจะไปคุยกับเขาดีไหมครับ ไม่ดีมั้ง เปิดไฟนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอเค ไม่หลับตาด้วย ไม่หลับตาเอาขึ้นข้างบนละ ห้องนี้ที่ห้องที่มันสปอนนี่หว่า โอ้โห ตกใจ เฮ้ย สามตัวเลยเหรอ โอ้ my god สามตัวเลยเหรอ ใจเย็นๆที่น้อง ใจเย็นๆ เฮ้ยแม่งกดดันนะเนี่ย อุ้ย ใคร ใครเล่นบาส มีผีนั่งร้องไห้อยู่งั้นนะครับ อยากไปหาเขาอะ เอาวะ โอ้โหไม่เอาแล้ว อยู่ข้างล่างอีผีเตียงอยู่ข้างล่าง โอ้ my god ผีเตียงจ๋า Why did you do that อุ้ยแม่งเข็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยตอนนี้ครับ ตอนนี้เวลาจะเจ็ดโมงแล้ว เราอยู่เฉยๆดีกว่าไหม เฮ้ย โอ้โห อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องเพ่นแล้ว อุ้ยเตียงแม่งอัดหน้าผมเลย โอ้ my god อย่านะ อย่านะ ลงกันนะ แน่จริงก็มา แน่จริงก็มา เฮ้ย จะเจ็ดโมงแล้วเว้ย ไม่ได้แดกหรอกครับ แต่แค่เวลาเรื่องเราเช้านี้มาแล้ว เรื่องเราเอ้ย เต็ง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  สวัสดีพบกับเรื่องเล่าเช้านี้นะ มีใครส่ง เอส เอ็ม เอส มาด่าต่อยุทธไหมครับ ไม่มีนะฮะ Let's play a home on the eight eight แปลว่าอะไรวะ คงไม่ใช่เชื้อ เอช ไอ วี น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดหรือเปล่าวะ เซตโต๊ะ เซตโต๊ะแห่งความทรงจำ โอ้ พอเหอะ เฮ้ย เอาเว้ย อีกบ้านหนึ่งเว้ย บ้านนี้ไม่มีผีครับ ไปที่ไหนก็ไม่มีผีครับ โอ้โห ผีเตียงแม่ง เอาซะหลอนเลย เข็นเตียงมาเลยนะ โอ้โห ยังอยู่อีกครับ เฮ้ย มีความรู้สึกว่าไอ้เส้นขาวๆ โอ้โห ไกลนะเนี่ย ไอ้เส้นขาวๆข้างบนมัน มัน มันเริ่ม มันเริ่มจางลงไปหรือเปล่าครับ หรือ หรือผมคิดไปเอง โอ้ย เปิดไฟ เปิดไฟ โอ้ย ไฟดับ ไม่ใช่ดิ ไฟเสีย เอ๊ะ มันเป็นตัวอะไรวะ บาโฟเมต มันเป็นบาโฟครับ เฮ้ย โอเค อย่างน้อยตรงนี้ก็ไม่มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า อืม กูพูดทีไรมึงเคาะประตูทุกทีเลย กูรู้มึงมีตัวตนแต่มึงหลอกกูไม่ได้ไงในบ้านเนี้ย นี่มันบ้านแห่งตีสองเลยนี่หว่า ไปทางไหนวะ ทางซ้าย ต้องหลบ หืม a lot of book มีหนังสือเยอะ ไม่เห็นจะมีสักเล่ม ลงชั้นล่างแล้ว ทะลุตรงนี้ ไม่ได้นี่หว่า คนละห้องละ ขึ้น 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 เสียเวลา ได้โปรดอย่าเสียเวลา ตึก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  ไม่ต้องเคาะประตูนะจ๊ะ ขอจัดบ้านแป๊บนึงนะ ไม่ต้องเคาะ ไปตรงนี้ ทางซ้ายแล้วก็ลงล่าง เลี้ยวซ้ายอีกทีก็ถึงแล้วครับ อื้อหือ เคาะอยู่ได้ โอ้โห ตกใจ เฮ้ย I can see you มันเห็นอะไรวะ see you นี่คือ see ใคร แล้วประตูบ้านเราอยู่ตรงไหนวะ ประตูบ้าน เอ้ย เหมือนไม่เห็นประตูบ้านไงไม่รู้อะ อย่าบอกนะ บ้านนี้โดนขังหรือเปล่า ไม่เห็นประตูบ้านครับ ไม่มี มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะไปสิ้นสุดทางเดินด้วยเศษหัวใจของเรา พูดแบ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 นั่นไงอยู่นี่นี่เอง โอ้โห เอ้ยแล้วนี่มันบ้านสุดท้ายแล้วเดินต่อไปก็จะเป็น ทางสู่สวงสวรรค์ Help me ก็ Help อยู่นี่ไง ไม่ต้องพูดมาก นั่น เดี๋ยวมันจะมีเส้นประสาทสีดำมา คอยกวนประสาทเรานั่นแม่ <laughs> มันเริ่ม fade เข้ามาแล้วครับเริ่ม fade in เข้ามาแล้ว ดูสังเกตขอบจอครับ เริ่ม fade in เข้ามาแล้วครับ พยายามอย่าเดินเหยียบไอ้พวกนี้หรือเปล่า ไอ้ไอ้ต้นไม้ใบหญ้านี่ มันไปโดนแล้วแบบว่า ไอ้เส้นประสาทมันจะเข้ามาเร็วขึ้นหรือเปล่าวะ มันอุดนั่นไง โดนปุ๊บแม่งเข้าเลยเอ้ยเจอบ้านแล้วเว้ยอย่างดีอะครับอุ้ย อีกาจะร้องทำไมวะ ตกใจเนี่ยเฮ้ยทำไมบ้านประตูมันอยู่ชั้นบน อ้าว มีโผล่มาอีกสองบ้านโอ้ my god โอ้ my god มีโผล่มาอีกสองบ้านครับ ยังไง ยังไง โอ้ยข้างซ้ายนี่ไม่มี เจอผีเตียงแน่ต้องรีบไปก่อนดีกว่าครับอยู่ไม่ได้แล้วหาที่ที่แบบว่า เอ่อ อัพชั้นนี้ชั้นล่าง เอาชั้นล่างตรงนี้แล้วก็ชั้นเอ้ยข้างล่างไม่เอาข้างบนดีกว่าครับ What happened here มีบางอย่างบอกว่า โอ้ยโอเค ข้างบนนี้มีชั้นดาดฟ้าอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็ห้องข้างบนนี้เป็นห้องโถงกลางอ่ะหลับตาเว้ย เมื่อกี้นี้โชคดีหน่อยครับที่เจอเวลา ร้องไห้อีกแล้ว เมื่อกี้เจอเจอนาฬิกาตั้งสองอัน แบบ double เลยก็เลย <laughs> หลบเอ้ย เลยผ่านเร็วหน่อยครับตอนนี้นั่นไงโอ้โห หน้าตาเขานั่งจะดี ไม่ต้องร้องแล้วซื้อลูกโป่งให้พาไปเลี้ยงไอติม หลับตาเว้ย เปิดประตูรอได้ป่ะอ่าอย่างนี้เลยอาหาด้วย เฮ้ยห้องนี้แม่งโล่งมากเลยครับ ห้องข้างหน้าเนี่ยครับ เปิดไฟเลย ห้องโล่งอย่างนี้ชอบระทึกมาก นี่ก็ยังร้องไม่เลิก เฮ้ยโอ้โหสามอันเลยเหรอแฮตทริก แม่ จะจบเร็วไปไหน หรือมันต่อให้ก่อนวะ <laughs> มาทีแม่งมาสี่ตัวพร้อมกันนี่รู้เรื่องเลยครับ โอ้ยตอนนี้เราเปิดเปิดห้องได้พอสมควรแล้วฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายนี่ไม่ไปยุ่งเด็ดขาด ไปแม่งไม่ได้เตรียมตัว มันร้องไม่เลิกเลยเว้ยเขาเขาเป็นอะไรวะนั่นโอ้สปอนห้องใหญ่เลยเหรอ โอ้เชิดตัวอะไร ได้โปรดบอก เอผีมันนั่งร้องไห้อยู่เอ้ยเหมือนผมจะเห็นผีนั่งร้องไห้อยู่ตรงห้องทางซ้ายโอ้โหปิดประตูเลยเหรอ ใจเย็น ใจเย็นพี่น้องชาวไทย เราจะไปเปิดประตูนะ รู้สึกว่า เอ้ย หลับตานี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ไอผีขายาว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่น่ากลัวอะไร หรือเปล่าวะ โอ้ย ไม่มีที่หลบด้วยนี่หว่า เอ้ย ตรงนี้ หลบได้ปะวะ ตรงนี้หลบได้ อือหือ หลบแล้วมันหาพอดีเลย โอ้ my god เห็นปะเนี่ย อย่า เฮ้ย เหมือนเห็น โอ้โหไม่เห็นเว้ย ไปเลยกระดึบไปเลยน้อง มีคน อือหือ สปอนตัวที่สอง นั่นไง เห็น เห็นตัวร้องไห้เลยครับ อยู่ห้องซ้ายมือแต่ไม่อยากไปเลยว่ะ เอ้ย หลบแม่งไอ้นี่นี่หว่า เวลาแม่งนับถอยหลัง มันมาแล้ว เปิดไฟก่อน เอ้ย โอ้โห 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 เล่นบาสอัดหน้าเลย ผูกคอตายทันไหมเนี่ย โอเค หลับตาเว้ย มันมาแล้ว เฟดเอาออกไปแล้วไฟดับ ไฟดับใช่ไหม อือหือ นายลืมฉันหรือยังเนี่ย ฉันได้ไปปรากฏตัวในฝันของนายบ้างหรือเปล่า อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ไม่รู้ทำไม คิดถึงเธอได้ทั้งวัน ใครเขาร้องอะไรวะ ไอ้นี่อีผีขายาว ตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นตัวผู้หญิง มันเป็นผู้ชาย แอบได้ยินเสียงตอนมันไล่ เสียงมันแบบกระเทยแปลงเพศ โอเค นั่นไง ลงมาปุ๊บแม่งเดินมาทันทีเลย ไม่เอา จะเช้าแล้วเนี่ย เรื่องเล่าเช้านี้แล้ว ไม่ได้แดกหรอกครับ โอ้โห โอ้โห เฮียอยู่ อุ้ย ลงล่างก็เจอ ข้างบนก็มีไหม ข้างบนมีไหม โอ้ย ตุ๊กแกนี่หว่า ตุ๊กแก อุ้ย ข้างล่างมี ข้างล่างมี เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ อุ้ย ลงมามันเจอตุ๊กแก ขึ้นโอ้โห โอ้โห ข้างบนมีตุ๊กแก ข้างล่างมีขายาว ข้างบนมีตุ๊กแก ข้างล่างมีขายาว ตุ๊กแกอยู่ปะวะ ไม่อยู่แล้วมั้ง หาย ตุ๊กแกหาย ตุ๊กแกหาย โอเค แม่แหจะเช้าเลยนี่หว่า เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าวันอังคาร Yeah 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 เรากำลังเล่นเกมตั้งถิ่นฐานใหม่ Resettlement ถ้ามีใครคนหนึ่งคิดจะตื่นก่อนรุ่งเช้าหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง คนนั้นจะประกาศตัวเองบนหน้าประตูแล้วก็ตะโกน นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ้าว ทำไมบ้านหลังนั้นมันไปไกลอย่างข้างหลังมีรูปปลาด้วยครับ เอ๊ะ โอเค <coughs> น่าจะได้อีกสักหน่อยครับ หรือมันจะ มันอาจจะจบแล้วก็ได้นะ อีกสักพักอาจจะจบแล้วก็เป็นได้ครับ แต่อีหน้านี้ยังอยู่เลย อีบาโฟเมตยังอยู่เลยครับ อือหือ ไกลเลยพี่น้อง ชาวไทย ไม่เปิดไฟได้ไหม เปิดเป็นบางห้องก็แล้วกันครับ ไม่ใช่ว่ามีแจ็คพอตนะแบบว่า เอ่อ หลอกให้ดีใจอย่างเงี้ย ไม่มีผี ไม่มีผีสักพัก เล่นบาสอัดอีก ผมว่านะ อะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวในบ้านมันจะหยุด ถ้าเกิดเราออกไปข้างนอก ผมว่ามันต้องเก็บเวลาจน จนมันถึงเช้าอ่ะ จนถึงเจ็ดโมงเช้าครับ น่าจะอีกสักสองสามบ้าน มันเป็นสำคัญมากเลยเนี่ย บ้านนายมันใหญ่กว่าที่เห็นเสมอ เอ้ย ไฟปิดทำไมเล่า ใช่หรือเปล่า อย่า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 เอ้ย โอ้โห โอ้ my god ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้อง maybe จะ maybe ไปไหน อีกสักสองสามบ้านนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้มีโผล่มาในแมปแค่บ้านเดียว ผมว่ามันน่าจะมีแมปที่แบบซ่อนเร้น อะไรเงี้ย ใช่ไหมบาโฟ ไม่ใช่ โอเค เฮ้ย เริ่มจะไม่ ไม่หยุดอะไรข้างหน้านี่เราอุ้ย ให้มันรู้เรื่องรู้ราวบ้าง เล่นอะไรมันรู้จัก อืมทำไมไฟดับ ทำไมไฟดับ ทำไม why why oh my god เจอแล้ว ไม่ได้แดกนะฮาฟ ไม่แดกนะฮาฟ ไม่ต้องพูดแล้ว มันวูวูวูโอเค ปารันจ้ะยังอีก ไม่ต้องมา sleep right there โอเค ไปแล้วนะ แล้วเจออีกบ้านหนึ่งแล้ว เอิดไม่ เราไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่งกับม็อบ ม็อบถัง <laughs> ม็อบลังครอบหัวแล้ว โอ้ย หรือว่าต้องเล่นจนกว่าไอ้เส้นข้างบนเนี่ย ไอ้เส้นสีขาวข้างบนจะหายไปหมดครับ น่าจะอย่างนั้นนะ มันเริ่มหายไปเรื่อยแล้ว อีกสักพักก็คงจะถึงครึ่งจอนะครับ ไม่ได้หมายถึงเส้นขาว หมายถึงเส้นดำ <laughs> แม่งมาเร็วจังวะ ใจเย็นดิ ให้ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ตั้งตัวบ้าง บ้านนี้ก็หายากเหลือเกิน นั่นเจอแล้ว โอเคครับ นั่นไง มีบ้านอีกบานเลยครับ <laughs> มีบ้านอีกบานเลย เฮ้ย ไปต่อกัน part หน้าแล้วกันครับ ตอนนี้มันซ่าแบบสั่นๆนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ โอ้โห ร้อง ร้องเพลงบ่งบอกอายุเลย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็อีกไม่กี่ part มันก็คงจะจบแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ก็ขอจะ เฮ้ย ซีเกตที่เดชจะปืนครับ